ตีไก่นำผมอยู่บ่อันละแสน ตีไก่ไม่ค่อยถนัดครับ ตีคนได้อยู่ อืม นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับ จุดเริ่มต้น สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้มาพาเล่นอะไรเลยนะครับ ไม่ได้มีสูตร ไม่ได้มีวิธีการเล่นอะไรเลยนะครับ แค่มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับ ในกลุ่มม่วงๆสุดหรรษานี้นะครับ หากจำกันได้นะครับป๋าเสิร์ชหรือช่างเสิร์ชอู่สมบูรณ์นะครับ แต่ว่าวันนี้มีอะไรที่เปลี่ยนไปนะครับ คือมีคนนี้ครับ เขาเข้ามาใหม่นะครับ ชื่อพี่เซียนไหมนะครับ zean ไหม ยาโดบไก่ตี อ่า ทั้งสองคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ไม่น่าจะมาเจอกันที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าแรงแรงทั้งคู่เลยนะครับ แรงยิ่งกว่าเวฟสามคันนะครับ มันเริ่มมาจากการที่ป๋าเสิร์ชเนี่ยเขาโชว์เครดิตนะครับ ห้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็บอกว่าพร้อมแล้วนะครับ อ่ะ ระหว่างนั้นป๋าก็ตั้งค่าเสร็จพอดี พอป๋าตั้งค่าเสร็จปุ๊บ ป๋าก็จะแคปหน้าจอลงมาในกลุ่มเหมือนเดิมนะครับ ทุน ห้าหมื่น กำไร ห้าหมื่น ความเสี่ยง ห้าหมื่น หรือร้อยคูณร้อยตามสไตล์เดิมนะครับ ป๋าเริ่มโชว์เครดิตครับ บวก สองพัน บาทนะครับ เปิดหัวได้ดี แอดกัปตันสวยครับป๋านะครับ ผ่านไปสักพักป๋าลบ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ จนตีกลับขึ้นมาได้เหลือ ศูนย์ บาทนะครับ แน่จ่าก็มาพิมพ์แล้วนะครับ เศษตังหลังตู้ครับ อ่ะ ตอนนี้ป๋าเสิร์ชได้กลับขึ้นมาที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแล้วนะครับ ทุกอย่างก็กำลังดำเนินการต่อไปนะครับ แล้วเขาก็มาครับ พี่เซียนไหมยาโดบไก่ตีนะครับ มารวยแท้ ตีไก่นำผมอยู่บ่ อันละแสน ตีไก่ไม่ค่อยถนัดครับ ตีคนได้อยู่ อืม นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับ จุดเริ่มต้น ป๋าก็ไปแหย่เขาก่อนนะครับ ป๋านี่ก็แม่ไม่ธรรมดานะครับ zean ไหมตอบกลับครับ คุยคุยแท่งทีละหมื่นโธ่นะ และป๋าก็โชว์อีกว่าเหมือบวกหมื่นหกนะครับ บวกหมื่นหก พี่เซียนไหมยังไม่จบนะครับ พี่เซียนไหมถามว่า ไอ้มังกรพาเฮ็ดแน่ครับ เติมจักแสนหนึ่ง ไอ้มังกรนี่ก็คือพี่มังกรนะครับ เป็นสมาชิกคนหนึ่งในกลุ่มเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ zean ไหมก็เติมไป หนึ่งแสน บาทนะครับ แคปมาโชว์ หนึ่งแสน บาทนะครับ หนึ่งแสน บาทป๋าถึงกับสะดุ้งเลยทีเดียวนะครับ ป๋าสะดุ้งแล้วก็เริ่มมีความรู้สึกว่ามีการเกทับกันหรือเปล่านะครับ อ่ะก็เริ่มถาม zean ไหมว่าเล่นอะไรครับ เล่นด้วยกันไหมพี่ เหตุการณ์ก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ zean ไหมก็ลบบ้างบวกบ้างนะครับ แล้วป๋าก็ถามขึ้นมานะครับว่าเอาไงต่อดี พี่เซียนไหมตอบมาว่า กูคุยกับมังกร ช่างเสิร์ชตอบผมคุยกับจ่า อ้าวชิบหาย กูเกี่ยวอะไรด้วยวะเนี่ย ทำไมนักเลงจังเลย ไม่ชอบเลย แล้ว zean ไหมก็แคปลงมานะครับว่าตอนนี้ลบอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โอ้โห จังหวะนี้ช่างเสิร์ชเข้าเลยครับ สม zean ไหมใส่ต่อสมพอมึงบอก ช่างเสิร์ชอู่สมบูรณ์ถือกูซะนอจักมืออ่านะครับ ต่างคนต่างแย่กันนะครับ ช่างเสิร์ชโชว์เครดิตอีกแล้วนะครับ แปดหมื่นแปดพัน บาท zean ไหมตอบกลับอย่างเร็วทันควันเลยครับ เรื่องของมึง เปิดพร้อมกันอยู่บ่ วัดอยู่บ่ แพ้เสียเบิดเอาอยู่บ่ หรือมึงสิเอา ท้าใครไม่ท้า ท้าป๋าเสิร์ชนะครับ โอ้โห แรงทั้งคู่นะครับ เรียกว่ารุ่นเฮฟวีเวทกันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ เริ่มท้าจำนวนเงินกันแล้วนะครับ ป๋าเสิร์ชถามว่า หนึ่งแสนไหม จะฝากเข้าอีก ให้มันเป็น หนึ่งแสน อย่าอวด zean ไหมบอก กูเติมไม่ก็ได้ บักคุย เอ้า คือพูดแนวนี้ ถือกูซะเนาะ หลังจากนั้นนะครับ พี่ zean ไหมก็ลงรูปตัวเองใส่ทองเส้นเบอเริ่มมาเลยนะครับ โอ้โห นี่มันยิ่งกว่า ฮิปฮอปแรปเปอร์เลยทีเดียวนะครับ
It's the motherfucking D O double G.
ช่างเสิร์ชตอบมาอย่างรวดเร็ว กูก็มีดอก บักเสิร์ชแคปแต่เงิน ย่านแต่เขาว่าบ่รวย ภาษาอูสอมรถห่างๆ เอา ป๋าเสิร์ชก็ใส่สิครับ บักงัวนะครับ บักงัวนะครับ zean ไหมใส่กลับมาอีกหนึ่งดอกครับ บักเสิร์ชกาก เสียเวลาตีไก่กู แม่มันนี่ อันนี้พี่ไหมไม่ได้พูดนะครับ จ่าเติมเอง สิวัตรนำบักเสิร์ชแน่ยังไม่จบ คือเขาจะวัดให้ได้ จะเอาป๋าเสิร์ชให้ได้นะครับ เดี๋ยวกูมาบ่ายสาม เอาเงินไปป่อนตู้ก่อนนะครับ เอาเงินไปป่อนตู้ ก็หมายถึงเอาเงินไปหย่อนใส่ตู้นะครับ โอ้ย กูเมื่อย เออ กูจะรอ ผมขอทำคลิปนะ เรื่องนี้ อันนี้จ๋าพูดเองนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็คือคลิปที่คุณกำลังดูอยู่ตอนนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ zean ไหมก็ส่งมาอีกรูปหนึ่งครับ เป็นรูปถือเลื่อยด้วยร่างกายกำยำนะครับ สิพามึงคือใหม่นี่แหละบักเสิร์ชว่าซั่น โอ้โหย มันคือเพชรไปหนาแต่นอบัดนี้ กูเอาประแจทุบมึงซะนอ มึงคือสิเก่งแท้ว่าซั่น ป๋าเสิร์ชว่า โอ้ ม่วน ม่วน ม่วนคักบัดนี้ ถอนยังครับ ถอนแล้วบอกนะครับ อ่า นะครับ แอดกัปตันก็เริ่มวางกติกาแล้วนะครับ แอดกัปตันก็เป็นเหมือนกรรมการของทั้งคู่นะครับ ตอนนี้เราจะเล่นด้วยสูตรเว็บสามคันเหมือนเดิมกับที่เราอธิบายไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ แล้วเขาก็ส่งรูปเลื่อยไม้รูปเดิมมานะครับ แล้วก็บอกว่าพามึงคือใหม่ กูสิพามึงคือใหม่นี่ว่าซั่น ตอนนี้ป๋าเสิร์ชก็โชว์เครดิตแล้วนะครับ ว่ามี สองหมื่น บาทนะครับ มี สองหมื่น บาท พร้อมที่จะเล่นแล้วนะครับ พร้อมที่จะเล่นแล้ว อ่า ต่างคนต่างก็ท้าทายกันไปท้าทายกันมานะครับ ตอนนี้การแข่งขันก็กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ แอดกัปตันมาพิมพ์กติกาเพิ่มนะครับ ใช้เวลา สี่สิบ นาที แคปวิธีการเดินเงินมาด้วยนะครับ ทุนเริ่มเท่ากัน ชิปไม่อั้น ให้เวลา สี่สิบ นาทีนะครับ อ่า ผลจะเป็นยังไงก็ใครบวกเยอะสุดก็แคปมานะครับ ตอนนี้ทุกคนในห้อง ห้าร้อย กว่าคนเป็นสักขีพยานนะครับ การแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ หลังจากที่ตั้งท่ามาตั้งนาน ป๋าเสิร์ชก็แคปมาแล้วนะครับ zean ไหมก็จับเวลาแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็แข่งขันกันนะครับ zean ไหมยาดบไก่ตีแคปมาโชว์นะครับว่าตอนนี้โอ้ลบไปสี่ห้าไม้แล้วนะครับ ช่างเสิร์ชอูสมบูรณ์แคปลงมาครับ สามพัน บาท ช่างเสิร์ชบวกอีก หกพัน บาทนะครับ ยาวไปยาวไปตอนนี้ทุกคนก็ลุ้นกันทั้งห้องเลยนะครับ ช่างเสิร์ชบวกอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ กรรมการกัปตันก็เข้ามาบอกแล้วครับ สิบ นาทีสุดท้ายนะครับ การแข่งขันดุเดือด สิบ นาทีสุดท้ายป๋าเสิร์ชลบไป หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ โอ้ มัน พลิกกลับไปกลับมานะครับเนี่ย แต่ตอนนี้พี่ไหมแกเงียบไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าแกไปไหนนะครับ ไม่รู้ว่าบอทเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ป๋าเสิร์ชก็คิดว่าตัวเองจะต้องแพ้แล้วแน่ๆนะครับ ป๋าเสิร์ชบอกว่าบอทผมหยุดแล้วก็คือมันถึงจุดที่ตั้งไว้แล้ว ป๋าเสิร์ชยอมแพ้ครับ ป๋าเสิร์ชยอมแพ้ สักพักเวลาหมด หมดเวลานะครับ จบการแข่งขัน แอดกัปตันให้ทุกคนแคปหน้าจอมาโชว์นะครับ ว่าสุดท้ายแล้วใครบวกเยอะกว่ากัน แต่ผลปรากฏว่า zean ไหมลืมกดเล่นครับ ล้างหน้าไก่อยู่นะครับ กดแล้วมันบอกไป โอ้โหนะครับ ที่เราเล่นมาทั้งหมดนี้เมื่อกี้นะครับ ที่ไล่มาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ท้ากันตั้งแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างสรุปว่า zean ไหมลืมกดนะครับ zean ไหมลืมกดนะครับ โอ้โห มันคดีพลิกนะครับ คดีพลิก หลังจบการแข่งขันทั้งคู่ก็ยังแยกกันไปแยกกันมานะครับ เป็นความมันความบันเทิงอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้พาเล่นอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้แค่อ่านในกลุ่มก็สนุกแล้วครับ ก็สำหรับใครที่อยากติดตามนะครับป๋าเสิร์ชแล้วก็พี่ zean ไหมนะครับ สามารถเข้ากลุ่มได้ เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ